สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้เรามานั่งกินชาเขียวกันสักแก้วนะคะ ชาเขียวนอกจากจะมีคุณประโยชน์ทางด้านแก้กระหายแล้ว ยังมีสรรพคุณทางด้านการรักษาโรคปวดหัว โรคซึมเศร้าได้อีกนะคะ แก้หวัดแก้ร้อนในและช่วยผ่อนคลายอารมณ์ ระบายความร้อนจากศีรษะและเบ้าตา ที่สำคัญที่สุดที่ผู้หญิงชอบคือ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ทำให้อ่อนกว่าวัย จะเห็นได้ว่าไปที่ไหนสาวๆมักจะดื่มชาเขียวกันนะคะ บางคนก็นิยมดื่มชาเขียวแทนกาแฟค่ะ คุณประโยชน์ของชาเขียวมีมากมาย รู้แล้วอย่าลืมหามาไว้ติดบ้านนะคะ หากไม่อยากชงกินเอง ก็หาซื้อตามท้องตลาดที่เขาขายแก้วละไม่กี่บาทค่ะ ชมคลิปนี้แล้วหวังว่าท่านคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหญิงมอสตอรี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ